สวัสดีเจ้ากู้คนวันนี้เราอยู่กันที่มงก๊กนะเจ้า สาขาเมอร์คิวรี่ชิดลมเจ้า สุกี้สไตล์ฮ่องกงนะเจ้าย้ำว่าฮ่องกงนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะเปิ้ลมีทั้งหมด 5 น้ำซุปเราเลือกได้แค่ 1 น้ำซุปนะเจ้า ที่เด็ดๆแนะนำก็จะเป็นมาล่ากับน้ำซุปบะป๊าวนะเจ้า แล้วเปิ้ลก็จะมีเมนูตอกไข่ที่เราสามารถสั่งแยกได้นะเจ้า อันนี้เป็นถุงมือเฮามาตักอาหารกันเลยเจ้า อาหารสดเปิ้นมีเยอะมากทุกคนดูมีเป็นสี่จานพวกทุกคน มีผัก มีหมู มีเนื้อ มีอาหารทะเล มีปลานะเจ้า แล้วก็มาม่าก็มีทั้งของฮ่องกงและของไทยเจ้า น้ำจิ้มมีถึง 6-7 อย่างด้วยกันทุกคน โอ้โห ไปปรุงได้เลย เครื่องก็คือแน่นเวอร์ทุกคน นี่คือบาร์น้ำจิ้มนะเจ้า เสร็จปุ๊บอาหารกินเล่นมีอย่างพ่อง นมตุ๋น โอ้ย อันนี้อันหยังอะ แล้วก็มีข้าวผัด มีตับผัดอีหน่อของทอดทุกคนซาลาเปาลาวาคือเด็ดมากแอบบอก อันนี้ก็จะเป็นโอเด้งนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีตู้ซาลาเปา ว้าว ขนมจีบก็มี โอ้โห ฮ้อนๆเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นบาร์ของหวานเจ้ากับผลไม้เยอะแยะมากมายแต่ทุกคน มันปังมาก 3 จานน่ะ เฮากินได้หมดนี้ทุกอย่างเลยเนอะทุกคน เค้กเปิ้นก็ดีก็ลำเจ้า ของหวานมีแหมก็คือปีโป้ แล้วก็น้ำผลไม้ที่เป็นขวดเป็นขวดนะเจ้า อันนี้จะเป็นบาร์เครื่องดื่มเปิ้นก็จะมีอะหยังก็ชานมไข่มุก น้ำอัดลมนะเจ้า ว้าว ไอศกรีมโอรีโอจะอี้นะเจ้า ที่สำคัญทีเด็ดก็คือแมกนัมทุกคนมีแมกนัมแบบบ่อั้นเลย แล้วก็ฮาเกนดาสไปนะเจ้า ว้าว ไอติมพรีเมียมมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของหวานที่เราจะต้องมาสั่งที่นี่นะเจ้า มีน้ำแตงโมปั่น มีวาฟเฟิลฮ่องกงอีเนอะ เราก็เอาป้ายสีแดงๆมาเสียบไว้ในหลุมนี้ ที่โต๊ะก็จะมีหื้อเนอะป้ายแดงๆจะอี อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราตักมาพร้อมกินนะเจ้า นี่กินน้ำหม่าล่าเนอะทุกคน เฮ้ย เอาเนื้อจุ่มเข้าไปเลยทุกคน อู้ย มันลำมันฟินแต่เจ้าทุกคน อันนี้เป็นบิงซูแตงโมปลาแห้งอีหวะ สุดปังทุกคน ลืมบอกราคาว่าทั้งหมดนี้รวมแวตแล้ว 588 บาทเจ้าทุกคน ไปลองกินกันได้นะเจ้า ไหนลองจิ้มแตงโมปลาแห้งหนึ่งเหรอ เหมาะขนาดเจ้าไปกินนะเจ้า
Your hair, your look, your